การรณรงค์จิตตารมณ์มหาพรตในโรงเรียน สรุปปัจจัยการรณรงค์ปีการศึกษา 2566 ปัจจัยการรณรงค์ทั้งสิ้น 883,043 บาท หักค่าใช้จ่ายในการรณรงค์ 169,980 บาท คงเหลือ 713,063 บาท มอบให้กลุ่มเป้าหมายได้แก่ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยา 285,225 บาท และคามิเลียนโซเชียลเซ็นเตอร์ปราจีนบุรี 285,225 บาท สมทบกองทุนศูนย์สังคมพัฒนา 71,306 บาท และทุนเสริมการจัดสัมมนาปีต่อไป 71,306 บาท การรณรงค์จิตตารมณ์มหาพรตในโรงเรียน ปีการศึกษา 2567 ประเด็น พระเจ้าทรงนำเราผ่านทะเลทรายสู่อิสรภาพ และมหาพรตรักโลกรักเราร่วมกันสรรเสริญพระเจ้า สังฆมณฑลจันทบุรี รณรงค์ร่วมกับคณะกรรมการครู นักเรียนแกนนำ คณะผู้บริหาร คณะครู คณะนักเรียน และคณะผู้ปกครอง ในปีนี้กลุ่มเป้าหมายผู้รับผลการรณรงค์ได้แก่ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยา และศูนย์ธารชีวิตเพื่อสตรีและเด็ก กระบวนการการรณรงค์เริ่มด้วย จัดประชุมคณะกรรมการครู เพื่อสรุปรายงานผลการรณรงค์ในปีการศึกษาที่ผ่านมา วางแผนการจัดสัมมนาสำหรับครู และอบรมแกนนำนักเรียน เพื่อการรณรงค์จิตตารมณ์มหาพรตในโรงเรียนปีการศึกษา 2567 มีตัวแทนครูเข้าร่วม 40 คน จาก 20 โรงเรียนในสังฆมณฑล ในวันที่ 12 ถึง 13 กันยายน คริสตศักราช 2024 จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการสำหรับครู และอบรมแกนนำนักเรียน เพื่อการรณรงค์จิตตารมณ์มหาพรตพร้อมกัน มีครูและนักเรียนเข้าร่วม รวม 164 คนจาก 16 โรงเรียน โดยมีเนื้อหาดังนี้ 1. การสัมผัสชีวิตกลุ่มเป้าหมาย 2 กลุ่ม 2. จิตตารมณ์มหาพรตและไตร่ตรองประเด็นการรณรงค์สำหรับครูวิทยากรโดยคุณพ่อวัชรพลกู้ชาติ และสำหรับนักเรียนวิทยากรโดยคุณพ่อกฤษณพงศ์อธิชาติธานิน 3. นักเรียนแบ่งปันประสบการณ์ในการสัมผัสชีวิตกลุ่มเป้าหมาย 4. ครูและนักเรียนวางแผนการรณรงค์ในโรงเรียนร่วมกัน สื่อที่ใช้ในการรณรงค์ สารมหาพรตของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส สารมหาพรตของพระสังฆราชฟีลิปบรรจงไชยลา โปสเตอร์จากส่วนกลาง โปสเตอร์ ป้ายไวนิล แผ่นพับกลุ่มเป้าหมาย ซองรณรงค์ กระปุกธารน้ำใจ และวิดีโอแนะนำกลุ่มเป้าหมาย ตัวอย่างกิจกรรมการรณรงค์จิตตารมณ์มหาพรตในโรงเรียน โครงการเข้าพรรษาแผ่เมตตามหากุศล สู่การรณรงค์จิตตารมณ์มหาพรต ลดละเลิกเพื่อแบ่งปัน คอนเสิร์ตเปิดหมวกดนตรีเพื่อน้อง ตลาดนัดมหาพรต กิจกรรมปันน้ำใจแก่ผู้รอคอยโอกาส กิจกรรมแยกขยะเพื่อนำไปขาย กิจกรรมสานสายใยสู่ชุมชน กิจกรรมออมใจออมบุญ อิ่มบุญอิ่มใจ เยี่ยมผู้สูงอายุพุทธคริสต์อิสลาม บริจาคเลือดมหาพรต การจัดสรรปันส่วนหลังหักค่าใช้จ่าย 100% 80% มอบให้กับกลุ่มเป้าหมาย มูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยา และศูนย์ธารชีวิตเพื่อสตรีและเด็ก 10% สมทบทุนกองทุนศูนย์สังคมพัฒนา และอีก 10% กองทุนเสริมการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการปีต่อไป ผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นเชิงคุณภาพ 1. คณะครูแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ประสบการณ์ ปรึกษาหารือจากกิจกรรมการรณรงค์ 2. ทำให้ครูผู้รับผิดชอบใหม่ สามารถเรียนรู้ประสบการณ์การรณรงค์ในการประชุมครั้งนี้ 3. คณะครูและนักเรียน สามารถนำแนวทางในการรณรงค์กลับไปใช้ และเป็นทิศทางเดียวกัน 4. แบ่งปันรูปแบบ วิธีการต่างๆ ในการทำกิจกรรมรณรงค์ 5. เสริมสร้างกำลังใจให้คณะครู เพื่อทำกิจกรรมในโรงเรียน